สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้วก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีแก้ไขสแกนจ่ายเงินคนละครึ่งไม่ได้ จะต้องทำยังไงเดี๋ยวมาดูเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเวลาที่เราจะจ่ายเงินเราก็ต้องเข้าแอปเป๋าตังไปถูกไหมคะ แล้วก็เข้ารหัสพิน 6 หลักของตัวเราเองให้เรียบร้อย จากนั้นเข้าที่ G-Wallet นะคะ เราจะใช้สิทธิ์นะ เราจะกดสแกนจ่ายตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปตรงนี้แล้วไปกดกล้องเพื่อสแกนแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกว่าใช้วิธีไหนนะได้ทั้งนั้นนะคะ เมื่อเรากดขึ้นมาก็จะเป็นกล้องแบบนี้ เขาก็บอกเอาไว้แล้วตรงนี้ว่า กรุณาวาง QR ร้านถุงเงินให้อยู่ในกรอบที่กำหนด เป็นการที่เราจะต้องไปสแกน QR ของร้านถุงเงิน เพื่อจ่ายเงินให้กับทางร้านค่ะ ส่วนทางร้านเองก็มีหน้าที่สร้าง QR รับเงินในยอดจำนวนที่ลูกค้าซื้อนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าสแกนจ่ายเงินให้นั่นเองนะคะโอเค เมื่อเป็นแบบนั้นแล้วตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างคือเขาซื้อทั้งหมด 75 บาท แปลว่ารัฐก็ต้องจ่ายครึ่งหนึ่ง เราก็ต้องจ่ายครึ่งหนึ่งถูกไหมคะ ตัดจากรัฐก็ต้องเป็น 37 บาท 50 สตางค์ จ่ายจากเรา เราเองก็ต้องจ่ายจาก G-Wallet เหมือนกัน 37 บาท 50 สตางค์นะคะ แล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้นต่อมานะคะ เขาบอกว่าเขากดเสร็จสิ้นไปแล้วนะ จะขึ้นมาแบบนี้เลย แปล <laughs> ก็คือจำนวนเงินใน G-Wallet ไม่เพียงพอในการทำรายการ ต้องเติมเงินเพื่อทำรายการต่อไปนะคะ เขาถามว่าจะเติมเงินหรือไม่ ถ้าเติมเงินก็กดเติมได้ แต่คนนี้คือเขาไม่ได้เติมเงินเอาไว้ค่ะ G-Wallet เขาเป็น0 บาท จะจ่ายได้อย่างไรก็จ่ายไม่ได้อยู่แล้ว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอปัญหานี้ไม่ต้องงงนะ เพราะหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าจะใช้เงินจาก 150 บาทของรัฐอย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่าโครงการเขาก็บอกอยู่แล้วว่าคนละครึ่ง ไม่ว่าจะซื้อมากซื้อน้อยก็ต้องจ่ายคนละครึ่ง ถ้าหากว่าไม่เกิน 300 บาทจ่ายคนละครึ่งนะคะ ทุกยอดการซื้อนะคะ หารครึ่งเลย ระบบจะหารให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วค่ะ ส่วนตรงนี้มา ถ้าใครเจอเวอร์ชันนี้ค่ะ <laughs> เจอแบบว่าไม่สามารถทำรายการได้ เนื่องจากคุณและร้านค้าอยู่ห่างกันเกินระยะที่กำหนดค่ะ โอ้โห เกิดแบบนี้ขึ้นมาทำไงดีคะ ไม่ว่าจะวาง QR ตรงไหนก็ขึ้นแบบนี้ สแกนกี่ครั้งกี่ครั้งก็ขึ้นแบบนี้ หรือนี่คือแอปถุงเงินของร้านค้า เวลาจะสร้าง QR code เพื่อรับเงินจากลูกค้าก็ทำไม่ได้ ขึ้นแบบนี้ ลองใหม่กี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ได้นะคะ วิธีการแก้ค่ะ ฝ้ายแนะนำให้ ดูก่อนเช็คก่อนว่าโทรศัพท์ของเรามีเน็ตหรือไม่ เน็ตแล้วเน็ตต้องแรงนิดนึงนะ จะเป็นเน็ต Wi-Fi ก็ได้มือถือก็ดี แต่ว่าถ้าใช้ Wi-Fi ก็จะมีความเร็วและแรงกว่านะคะ อัปเดตเวอร์ชันของ Android หรือ iOS ของแอปเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดค่ะ จากนั้นก็เปิดตำแหน่งหรือว่าเปิด GPS ด้วยนะคะ ทั้งร้านค้าทั้งของเราก็ต้องทำเหมือนกันนะ ก็ต้องเปิดทั้งคู่นะคะ หากยังสแกนไม่ได้ไปที่ตั้งค่าค่ะ การตั้งค่าหรือว่า Setting แล้วแต่ว่าใครใช้เมนูไหนอยู่เมนูภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ทั้งนั้นนะคะ อิงตามนี้ได้เลยนะโทรศัพท์มือถือแต่ละรุ่นอาจจะชื่อเมนูไม่เหมือนกัน แต่ว่าภายใต้หลักการเดียวกันค่ะ อิงตามนี้ไปได้เลยนะคะ ไปที่การตั้งค่าค่ะ หรือว่า Setting แล้วก็ไปที่แอปพลิเคชัน ไปที่เป๋าตัง ไปที่การอนุญาต ไปที่กล้องถ่ายรูปค่ะ ในกล้องถ่ายรูปก็เลือกให้มันเป็นอนุญาตนะคะ เปิดให้เป็นอนุญาตนั่นเอง หรือ ลองลบแอปเป๋าตังออกค่ะ ถ้ายังไม่ได้ต้องลองลบแอปเป๋าตังออก แล้วลงใหม่ ถ้าหากว่าระบบถามอะไรมาก็ให้กดอนุญาตเท่านั้นนะคะ กรณีที่ต้องจำเป็นจะต้องลงแอปเป๋าตังใหม่นะ จากนั้นหากว่าทำตามที่แนะนำทุกอย่างแล้ว แล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ แปลว่าเป็นที่ระบบณขณะนั้นแล้วค่ะ ให้เราออกจากแอปเป๋าตังไป แล้วก็ทิ้งช่วงสักพักหนึ่งแล้วค่อยเข้าใหม่นะคะ ก็จะใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายทำให้ดูนะ ไปเข้าที่แอปการตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือของเราค่ะ แอปตั้งค่านะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะ เข้าไปที่แอปตั้งค่าของมือถือของเราได้เลย ซึ่งเชื่อว่ามือถือแต่ละเครื่องก็จะมีอยู่แล้วล่ะค่ะ เข้าไปที่แอปตั้งค่าตรงนี้ เสร็จแล้วไปที่ ตำแหน่งก่อนเลยค่ะ ตำแหน่งนะ กดตำแหน่งขึ้นมา แล้วก็ กดเปิดให้เป็นสี ฟ้านะคะ เปิดแล้วเรียบร้อยนะ เสร็จแล้วให้เราถอยกลับไปค่ะ ที่เครื่องหมายสามเหลี่ยม มุมซ้ายบนสุดตรงนี้ ถอยกลับมาแล้วก็ไปที่แอปค่ะ นี่แอปอยู่นี่นะคะ กดแอปขึ้นมา แล้วก็แว่นขยายมุมบนขวามือสุดค่ะ คลิกขึ้นมาแล้วก็ search คำว่าเป๋าตังได้เลยค่ะ search เป๋าตัง มาแล้ว แล้วเราก็กดเข้าไปที่แอปเป๋าตังของเราเนี่ยแหละค่ะ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาปัดขึ้นนั่นแหละค่ะ แล้วก็มาดูที่การอนุญาตค่ะ ตรงนี้นะคะ การอนุญาตเห็นไหมเอ่ยฟึบ แล้วก็เลื่อนลงมาดูที่กล้องถ่ายรูปเห็นไหมคะ ถูกปฏิเสธอยู่นะ เรากดกล้องถ่ายรูปขึ้นมา แล้วเราก็อนุญาตซะนี่ถ้าเราปฏิเสธอยู่แบบนี้มันสแกนไม่ได้นะคะ เราก็ต้องกดมาให้เป็นอนุญาตนะ ให้เป็นจุดสีเขียวอยู่ที่อนุญาตเท่านั้น เสร็จแล้วค่ะ เราก็ถอยกลับไป เรียบร้อยแล้วเท่านี้เองในการตั้งค่าในมือถือนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ